สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์สุขภาพดีใน สอง นาที เคยส่องกระจกแล้วแอบคิดไหมคะว่า อยากให้ผิวเราดูสดใส อ่อนกว่าวัยจังเลย ข่าวดีก็คือ เคล็ดลับหน้าเด็กเนี่ย เริ่มต้นได้ง่ายๆ จากในครัวของเราเองนี่แหละค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า อยากหน้าเด็กต้องกินอะไร อย่างแรกเลยคือ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ หรือราสเบอร์รี่ พวกนี้คือสุดยอดราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระเลยนะ ช่วยปกป้องผิวของเราจากความเสื่อมของเซลล์ทำให้ผิวดูเปล่งปลั่ง สดใสขึ้นได้จริงๆ ต่อมาคือของโปรดของใครหลายคนอะโวคาโดนั่นเอง อะโวคาโดอุดมไปด้วยไขมันดี ที่ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ไม่แห้งกร้าน ลองใส่อะโวคาโดในสลัด หรือบนขนมปังปิ้งดูสิคะ อร่อย แถมผิวสวยด้วย อย่างที่ สาม ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนรักปลา คือปลาแซลมอนค่ะ แซลมอนมีโอเมก้า สาม สูงมาก ช่วยลดการอักเสบของผิว และยังช่วยให้ผิวแข็งแรง ยืดหยุ่น ดูอิ่มฟูขึ้นด้วยค่ะ มาถึงผักกันบ้าง ผักใบเขียวเข้ม อย่างเช่น ปวยเล้ง หรือเคล ผักพวกนี้มีวิตามินเยอะมาก โดยเฉพาะวิตามินซี ที่เป็นตัวช่วยสำคัญในการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวของเราเต่งตึง ไม่หย่อนคล้อยก่อนวัยอันควรค่ะ และสุดท้ายที่ง่ายที่สุด แต่คนมักจะลืมกันคือ น้ำเปล่าค่ะ การดื่มน้ำให้เพียงพอสำคัญมากๆ เพราะช่วยขับของเสียออกจากร่างกายทำให้เซลล์ผิวชุ่มชื้น ดูสดชื่นจากภายในสู่ภายนอกเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า เคล็ดลับหน้าเด็กไม่ได้ยากเลย แค่ลองเพิ่มเบอร์รี่อะโวคาโด แซลมอน ผักใบเขียว และดื่มน้ำให้มากขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณดู รับรองว่าผิวจะต้องขอบคุณคุณอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ